โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel CS ด้วยนะ โอเค แล้วนี่ก็อยู่ในภารกิจกับ Far Cry กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย หลังจาก part ที่แล้วนะ เราได้เป็นนักรบ เขาเรียกอะไร นักรบรักญาติเหรอ นักรบรักญาตินะครับ เราได้ถูกเรียกขานว่าเป็นนักรบของพวกนี้แล้วนะครับ โอเค โอ้ย ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องไปยังจุดภารกิจสีเหลืองๆนะครับ ที่มีเครื่องหมายสีเหลืองๆอยู่บนแผนที่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราจะวิ่งไปบนด้านบนนะครับ นั่นเป้าหมายของเรา จะขึ้นไปเปิดเสา เพื่อเปิดพื้นที่แถบนี้นี่นั่นเองครับ เฮ้ย มีหมูป่า หมูป่า เรียบร้อย โอเค ว่าไง ไอหมูน้อย ล่าสัตว์นะครับ อาจจะดูโหดเหี้ยมนะ แต่เกมถูกสร้างมันอย่างนี้ก็ทำไปครับ ทำไปนะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ใจดี ไม่อยากฆ่าสัตว์ เฮ้ย กลิ้ง เฮ้ย กิ้ง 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 จะกิ้งไปไหนแล้ว โอเค เอาเนื้อมานะครับ เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อคู่ เนื้อคู่ เนื้อคู่ฉันอยู่เนี่ย เนื้อคู่ ยิง3ตัวเลยนะครับ แฮตทริกเลยเงี้ย เจอแฮตทริก แฮตทริก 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 โอเค เจอแฮตทริกไปซะพวกมึงอะ ลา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  โอเค part นี้เราก็จะสบายสบายนะครับ ไม่เครียดมาก ไม่อะไรมาก ยังไม่เข้าสู่ช่วงดราม่าอะไรจริงจังนะ โอเค เราจะวิ่งไปเปิดเสากันก่อนเลยนะครับ ไป พวกเรา เอามาเห่ามาหอนอะไรแถวนี้ ตายซะ มา เอาเนื้อมา ขอเนื้อหน่อยนะ ดิสโก้เพล เฮ้ย มีซุ่มเหรอ มีซุ่มเหรอ จะเอาเข้ามา อยู่ไหน เฮ้ย น่าน น่าน ไปแล้วนะ มันไปแล้วนะครับ โอเค เราจะไปปีนเสากันนะ เฮ้ย หมู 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 ฟัน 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 อ้าว เต็มเว้ย ไม่เอาละงั้นนะ ไป โอเค มาไปขึ้นเสากันนะครับ ความยากของเสาแต่ละต้นก็แตกต่างกันไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย มีศัตรูมาให้เราฆ่าเล่นอีกแล้ว ตามคอนเซปต์เดิมนะครับ เราจะยิงไอ้ตัวหลังก่อน เรียบร้อย อะไร โอ้โหเหี้ย อะไรแล้ว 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 ขอตังค์หน่อย เย่ จะยุ่งอะไรฮะ จะยุ่งอะไร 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 หลับในไปซะ ไป ขึ้นไปเก็บของนะครับ เอ้ย ขึ้นไปเปิดเสา ขึ้นไปเก็บของเก็บอะไรแล้ว โอ้ โอ้ย เฮ้ย ทดสอบ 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 เลือดแตกอะ เลือดกระจายนะครับ โอเค ไม่สนใจละ ขึ้นอย่างเดียวตอนเนี้ย ขึ้นด้านบนนะครับ แล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ย เสาเนี้ย เออ ปึ๊บ เบอร์นี่ขึ้นได้แล้ว ไป ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น กระโดด กระโดด โอเค น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วล่ะ ใช่ไหม ยังมีต่ออีก ขึ้น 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 ตอก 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 ตอกนะครับ ตอกแตกเลย โอเค เนี่ยเสานะครับ จึ๊ก จึ๊ก เอามันออกซะ โอเค เรียบร้อย พื้นที่แถบนี้นะครับก็จะมองเห็นได้แล้วนะ เวลาเราไปไหนมาไหน โอเค โห ซากเครื่องบิน สมัยสงครามโลกวะเนี่ย เรียบร้อย แล้วเราจะ fast travel ไปนะครับ จะวาร์ปไปยังหมู่บ้าน นี่นะครับ Badtown หมู่บ้านไม่ดีงั้นเหรอ Badtown อ่ะ <laughs> ช่างมันนะว่าแปลว่าอะไรเราไม่สนใจ มาถึงหมู่บ้าน Badtown แล้วนะครับ
This town. It's the one from my dream.
นี่สินะ
But I enjoy being a puppet. Doesn't seem to be doing too well.
โอเค เราจะต้องเข้าไปยังบาร์นะครับ Visit the bar ก่อนอื่นเราจะมา นี่เลย มาดูวุธนะครับ นี่ก็คือซื้อลูกกระสุนทั้งหมด Quick Sale ขายของทั้งหมดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ปืนอะไรดี SMG เนี่ย ปืนนี้น่าใช้ดีว่ะ แต่ไม่เอา shotgun โอเคนะครับ ใช้ shotgun ดีกว่า shotgun แทนปืนสั้นนะ เรียบร้อย เดี๋ยวซื้อกล้องติดดีไหม ยังไม่เอา โอเค ไป
What would you like to buy?
Being a puppet is easy, but I enjoy being a puppet.
โอ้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 เฮ้ย ว่าไง หมู่บ้านอะไรวะเนี่ย Let's go โอ้ย
That's the place.
ที่นี่สินะ เฮ้ย บาร์นี่มันที่เราเห็นในอาการหลอนนี่หว่า นี่แหละ เข้าไปเลย
I've got to find the man in white.
ฉันต้องการจะหาผู้ชายชุดสีขาว อ๋อ เข้าใจละ มาตามหาชายชุดขาวนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่วะ ที่เราเห็นในอาการหลอนน่ะ
Did you hear about Snow White?
Shut up about Snow White. Every time you tell this story, we're playing.
อ้าวป๊อกเด้งแล้วเงี้ย ป๊อกเด้งแล้ว
What the hell are you talking about?
Snow White escapes from Vaas's prison camp. Next thing you know, he's killing guys with a machete.
ตอนนี้ เนี่ยเราได้ยินพวก ไอ้พวกนี้ เนี่ยพูดถึง
Oh, that's the worst version of the story I ever heard.
ผู้หญิงที่โดนจับตัว
You ruined the drama. Sounds like Hoyt needs to step in.
โดนกลุ่มโจรสลัดจับตัวไปนะครับว่าชื่อสโน
Yeah, it's true.
ไวท์อะไรอย่างนี้แหละ
Hoyt will make quick work of the guy, that's for sure. Probably kill him with his own machete.
He already did with the owner of the mine.
โอเค
Hoyt's an artist. He'll kill this one special. Am I right?
What'd you say he looked like again?
All in.
แทง หมดตูด โอ้โห ดูซิก้าเว้ย
Nice play.
เล่นได้ดีนี่ เยี่ยม กินหมดโต๊ะอะ
That's the guy from my vision. He's
โอเคครับ เราจะตามชายชุดขาวไปนะ ไปเริ่มภารกิจ ภารกิจนี้เนี่ย ให้เราตาม ไอ้ชุดขาวเนี่ยไปนะครับ
That man's the key to this. I know it.
แล้วห้ามให้เขารู้ตัวเป็นอันขาด ไม่งั้น mission จะ
Why?
Bad blood.
ล้มเหลวทันที
Why come up with fast money?
เราจะต้องเริ่มทำใหม่นั่นเอง
No,
โอ เค
I would have done the same thing.
ก็จะติดตามไปอย่างเงียบๆนะครับ โอเค จะมีจังหวะที่มันหันกลับมานะครับ เดี๋ยวเราต้องห้ามให้มันเห็น ห้ามให้มันรู้ตัว นั่นไงมันจะมาละ หลบก่อนนะครับ
I gotta keep up with him.
God
เฮ้ยเหี้ย
damn it.
เหลือบมองทำไม
Don't get ahead of yourself. We'll take care of one problem at a time.
ซุ่มซุ่ม ซุ่ม
Besides, it might rain soon.
ซุ่มยิงนะ
The season isn't completely done yet. So what's the plan?
โอ เค
Let me think.
ต้องรอภารกิจนี้ห้ามใจร้อนนะครับ
We gotta act. Look, you do what you want. Me, I don't need to piss off the lunatics with the guns, okay?
โอเค
I'll be happy if I just make it through this year alive.
อ้าว แวะ แวะ
That info about your John?
ไอสัตว์แวะ
I wrote it out. It's not that often I get to hold a pen. So
แวะคุยกับสาวนะครับ
interesting.
Here's your money.
Take him inside or get rid of it.
Hey!
มึงไม่เห็นผัวเขาอยู่ตรงนี้เหรอวะ
Fucky, fucky, sucky, sucky. Those words interest you?
เห็น ผู้หญิงหน่อยไม่ได้นะมึง
I'm working tonight.
We all are, baby.
Viola baby yeah โอเค ไป ตามไปนะครับ เงียบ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 ไปแบบเนิบๆนะ morning โอเค จังหวะที่มันจะหันมานะครับ
All right, where's my fucking money?
I'm sick.
เอา
I don't fucking care, twerp.
นั่นไงกูว่าแล้วผัวเขามาตามแล้วมึง
Better not
ไปดีกว่า กูอะ
ring out on me.
I don't feel good.
แล้วอีนี่มันทำอะไรเนี่ย
Want some medicine?
มาเต้นหน้า บ้าน โอ
Please don't.
Take your medicine.
้ เอาตบกัน แล้ว
Feel better? You lie to me again.
มีการแย่งอะไรกันเกิดขึ้นนะ
You're not better than me.
Kill you.
เรื่องของผัว
You give me some cash if you weren't such
เมีย อย่าไปยุ่งเขาเลย
I gotta stay on him.
โอเค เราติดตามไป เฮ้ยเหี้ย
Hey, mister. One last blowjob before you die?
ต้องระวัง ต้องระวัง ไป
Hmm?
let's go โอเค อยู่ตรงนี้นานนานนะ โอเคครับ ไป ตามไปเรื่อยๆ ลบลบโอเค
I gotta keep up with him.
เฮ้ยเฮ้ยแม่งกับเห็น
I gotta stay on him.
โอเค ตามเข้าไปนะครับ
Keep it together, old man. Nothing out there but ghosts.
เออ part นี้ก็จะเอาแค่จบภารกิจนี้นะครับ โอเค จะไม่ค่อยมีบูอะไรหรอกครับภารกิจนี้ไม่มีบูอะไรเลย ก็เรียบร้อยแล้วภารกิจนี้เสร็จสิ้นไป โอเค เดี๋ยวจะแถมให้อีกนิดนึงนะ จะไปเปิดเสา โอเคป่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวแวะซื้อของก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใหม่ในภารกิจหน้ากันนะครับ เอาแค่นี้พอวันนี้ โอเคไม่ว่ากันนะ เฮ้ย Assault Rifle ได้ปืนใหม่มาแล้วนะ ปลดล็อกปืนใหม่นะครับ sniper โอเค
What would you like to buy?
ไป เปิดเสากันนะครับ
Ka kite.
จะแถมให้นิดนิดนึง เฮ้ย กระโดดน้ำ เย่ โอ้โห วันนี้เนี่ยเปิด2เสาเลยนะ โอเค อาวุธ ฟาร์มาสของเรา ปืนนี้นะครับ ฟาร์มาส ไม่มีสัตว์ให้ล่าเลยเว้ย มีอะไรอีกไหมเนี่ย มีอะไรอีกไหม มีรถ โอ้ รถก็พังอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ย กระโดดเลย เฮ้ย กูจะปีน กระโดด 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 ไป มุ่นไป มุ่นไป กระโดด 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 โอเค ขึ้นได้ละ ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง กระโดดตรงนี้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ทีนึง กระโดดตรงนี้ทีนึง ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ต่อไป ต่อไปต้องไปตรงไหนวะ นี่ โคตรเสียวอะ โคตรเสียวอะ จะมีไว้ทำไม2อันวะเนี่ย โอ้ วิ่งแล้วกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น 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 กระได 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 บันไดนะครับ เอ้ย กระโดด ขึ้น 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 โอเค ปีนเสาได้แล้วนะครับ โอ้โห นั่นมันหมู่บ้าน Badtown นี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดเสาแล้วก็จบ part นี้เลยนะครับ ไป ทุบ ทุบ ตัดสัญญาณ โอเค เรียบร้อย อะไรเนี่ย ซากปรักผักพัง หมู่บ้าน Badtown โอเค ก็ ยึด ก็ ไม่มีอะไรละ part เนี้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ say goodbye ไปแล้ว